อีกหนึ่งถนนเส้นหนึ่งนะคะที่ในกรุงเทพมหานครกำลังได้รับความนิยมอย่างมากก็คือถนนทรงวาดนะคะโดยสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยค่ะจัดพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะในงานประดับโคมไฟเต็งลั้งฉลองครบรอบ สองร้อย ปีที่ศาลเจ้าเล่าปุนเถ้ากงตลอดถนนทรงวาดโดยสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยจัดพิธีเปิดงานประดับโคมไฟเต็งลั้งซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปีศาลเจ้าเล่าปุนเถ้ากงที่ทรงวาดเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะมีการประดับโคมไฟเต็งลั้งหรือโคมไฟสีแดงแบบนี้ค่ะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นมงคลนะคะสำหรับใครที่เห็นโคมไฟแบบนี้นะคะกว่า หนึ่งพันสองร้อย
ครับ
ดวงบนพื้นที่หลักคือถนนทรงวาดระยะทางกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรเป็นกิโลเลยนะคะ
อืม
สองฝั่งถนนทรงวาดที่ตรอกอิสรานุภาพหรือว่าตรอกโรงโคมแล้วก็บางส่วนของซอยเยาวพานิชเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปีศาลเจ้าเล่าปุนเถ้ากงทรงวาดซึ่งเป็นศูนย์รวมความศรัทธาและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชุมชนแห่งนี้สำหรับการประดับโคมไฟค่ะจะดำเนินการไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาง่ายๆตลอดทั้งปีใช่ไปเที่ยวชมไปกินของอร่อยแล้วก็ไปแชะไปแชร์กันได้นะคะที่ทางสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยมุ่งหวังการจัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับถนนทรงวาดนอกจากนี้ช่วงเช้าค่ะได้มีพิธีสักการะองค์เล่าปุนเถ้ากงและเทพเจ้าภายในศาลเจ้าเล่าปุนเถ้ากงทรงวาดเพื่อความเป็นสิริมงคลและในช่วงบ่ายสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีหรือว่าสมเด็จธงชัยเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวให้โอวาทแก่คณะกรรมการสมาคมแต้จิ๋วและคณะครูนักเรียนโรงเรียนเผยอิงอีกด้วยค่ะ
ตลอดปีอา
อยากจะให้ถนนทรงวาดเนี่ย เป็นถนนแหล่งท่องเที่ยวอีกสายหนึ่ง ซึ่งนอกจากเจริญกรุงเยาวราชแล้วทรงวาดก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งด้วยเหตุว่าถนนทรงวาดเราติดแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีเรือท่องเที่ยวผ่านเยอะแยะ แล้ว ติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็คนจีนคิดอยู่เสมอ น้ำก็คือเงินทอง
แสงสว่างจากโคมอันนี้เนี่ยจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ถนนทรงวาดนะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมพิธีอีกหลายพิธีนะครับ แล้วก็เราจะมีกิจกรรมตลอดทั้งปี อันนี้เป็นกิจกรรมอันที่เราคิดว่ามีประโยชน์และสำคัญ ต่อถนนทรงวาดและชุมชน
ชวนทุกท่านไปเที่ยวกันได้นะครับในช่วงวันหยุดยาว สาม วันนี้นะครับ